คุณผู้ชมครับเต๋าต้องเล่ากลับมาเจอกันวันนี้แน่นอนว่าต้องมีประเด็นอะไรที่ใหญ่โตแล้วก็น่าพูดถึงในวงการบันเทิงบ้านเรานะครับซึ่งวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นเรื่องราวของนาราเคปกระเทยนะครับที่เจ้าตัวเนี่ยเพิ่งจะออกมาจากข้างในนะฮะแล้วก็ออกมาใช้ชีวิตเนี่ยเพียงไม่นานนะตอนนี้ก็มีการวิ่งทำงานอย่างมากมายเพื่อที่จะหาเงินเนี่ยมาใช้หนี้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าเล่าย้อนไปก่อนหน้านี้เนี่ยก็ต้องบอกว่านาราเคปกระเทยเนี่ยมีมากมายหลายประเด็นที่เกิดขึ้นหลังจากที่เจ้าตัวเนี่ยได้มีการออกมาจากข้างในปุ๊บเนี่ยนะฮะคลิปแรกที่นาราปล่อยออกมาในช่วงวันที่ถูกปล่อยตัวออกมาเนี่ยนะก็เป็นคลิปกับครอบครัวเนี่ยที่เซอร์ไพรส์ครอบครัวแบบสุดๆเลยนะกับการออกมาใช้ชีวิตแบบอิสระในครั้งนี้นั่นเองนะครับทุกคนและมีบางอย่างเนี่ยที่นาราได้มีการพูดเอาไว้หลังจากนี้เนี่ยนะฮะหนึ่งเลยเนี่ยที่หลายคนจับตารอดูแล้วก็สังคมเนี่ยจับตารอดูถ้าทำไม่ได้เนี่ยสังคมจะเป็นคนลงโทษเองนะฮะกับการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่เปลี่ยนพฤติกรรมเปลี่ยนนิสัยของนาราที่จะเป็นคนที่ดีขึ้นเป็นผู้ใหญ่ขึ้นนั่นเองอ่ะอันนี้เนี่ยก็ต้องรอดูว่าเจ้าตัวเนี่ยจะทำได้ตามที่พูดเอาไว้หรือเปล่านะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยนะฮะก็มีอีกหนึ่งอย่างที่หลายคนเนี่ยก็จับตาดูเหมือนกันว่าหลังจากนี้เนี่ยนาราเคปกระเทยเนี่ยจะหาเงินใช้หนี้ตามที่พูดไว้ได้หรือไม่เนี่ยแต่ก็ต้องบอกว่าตั้งแต่นาราออกมาเนี่ยยังไม่ได้หยุดเลยนะทุกคนเพราะว่าวิ่งงานเนี่ยเยอะมากจริงๆสำหรับนารานะฮะออกมาปุ๊บเนี่ยซึ่งนาราไม่หยุดเลยนะครับก็คือมาปุ๊บเตรียมตัวสักแป๊บนึงหลังจากนั้นเนี่ยก็เริ่มวิ่งงานตั้งแต่วันแรกเลยนะฮะจนมาถึงวันนี้เนี่ยเจ้าตัวเองเนี่ยก็ยังวิ่งงานมาเรื่อยๆนะครับก็คือออกวันหนึ่งเนี่ยหลายงานเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สดขายสินค้าอะไรก็แล้วแต่ที่มีเงินเข้ามาเพื่อที่จะเก็บเงินเนี่ยไปใช้หนี้ให้กับลูกหนี้ให้มันจบสิ้นนะฮะตอนนี้เนี่ยเจ้าตัวก็บอกว่าเหลือประมาณ สามสิบ กว่าล้านบาทนะครับอ่ะก็ต้องรอดูว่าหลังจากนี้เนี่ยจะใช้เวลามากขนาดไหนนานแค่ไหนที่นาราเนี่ยจะเก็บเงินนะฮะแล้วก็ไปใช้หนี้ลูกหนี้ได้หมดตามที่ตัวเองเนี่ยนะฮะได้ทำได้สร้างเอาไว้นั่นเองนะครับคุณผู้ชมแต่ทีนี้เนี่ยประเด็นก็คือว่าวันนี้เนี่ยนะฮะมันมีคลิปคลิปหนึ่งที่เป็นไวรัลออกมาเนี่ยหลังจากที่นาราเคปกระเทยเนี่ยนั่งกินยำอยู่นะครับคุณผู้ชมแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็มีชาวเน็ตเนี่ยเข้ามาด่าเข้ามาวิจารณ์เนี่ยบอกว่าโอ้โหเงินไม่มีแต่กินยำฉ่ำเลยนะครับอันนี้เนี่ยนะมันคนละประเด็นกันเนี่ยอันนี้ต้องแยกก่อนเนี่ยก็คือให้ความเป็นธรรมกับนาราด้วยเหมือนกันเนี่ยตอนนี้เนี่ยเขายังทำงานอยู่ในทุกวันเนี่ยก็ถ้าใครติดตามโซเชียลส่วนตัวของนาราเนี่ยก็จะเห็นนะครับคุณผู้ชมว่านาราเองเนี่ยก็วิ่งงานอยู่ตลอดเวลาเหมือนกันนะครับอย่างที่บอกมานี่แหละนะวันหนึ่ง สาม สี่ ห้า งานก็เพื่อที่จะหาเงินมาใช้ลูกหนี้นี่แหละนะครับแต่ว่าการกินยำเนี่ยแหมคนคนหนึ่งเนี่ยนะคุณผู้ชมออกงานทีหนึ่งใช้พลังงานไปเนี่ยหนึ่งวันวิ่ง สี่ ห้างาน สาม สี่ งานอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันก็ต้องเติมพลังด้วยการกินเหมือนกันครับดังนั้นเนี่ยการกินยำเนี่ยก็คือให้เขากินไปเถอะนะเพราะว่านาราก็บอกว่ามีคนชวนมากินไม่ได้แบบโอ้โหตั้งใจที่จะมากินแบบเป็นพันสองสามพันก็คือ บอกว่าถึงอยู่ในนั้นเนี่ยมันไม่ได้กินอะไรแบบนี้นะครับแล้วที่สำคัญเนี่ยพอออกมาปุ๊บเนี่ยอะไรที่เราไม่ได้กินนานๆเนี่ยโอ้โหนาราเข้าไปนานเหมือนกันนะคุณผู้ชมเข้าไปเนี่ย ปีเหมือนกันนะฮะปีอีกหลายเดือนเลยนะกว่าจะได้ออกมาเนี่ยพอออกมาปุ๊บเนี่ยแหมก็เหมือนเราไปอยู่ต่างประเทศที่ไม่ได้กินอาหารในประเทศไทยส้มตำเอยยำเอยต่างๆเนี่ยมันก็จืดปากจืดคออันนี้เข้าใจได้ก็คือมันเป็นคนละประเด็นกันกับที่เขาเนี่ยจะใช้หนี้หรือไม่ใช้หนี้นะฮะดังนั้นเนี่ยการวิจารณ์ตรงนี้เนี่ยคิดว่าไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะสำหรับชาวเน็ตที่เข้าไปวิจารณ์นาราเนี่ยเพราะว่าการกินยำเนี่ยมันก็เป็นเรื่องปกติของคนที่จะต้องอ่ะกินข้าวไม่กินยำก็ต้องกินข้าวกินอย่างอื่นแหละนะเพราะว่ายังไงเนี่ยร่างกายเราเนี่ยก็ต้องกินข้าวอ่ะทุกคนเพื่อที่จะมีแรงในการทำงานดังนั้นเนี่ยไม่ควรจะมาเป็นประเด็นดราม่ากับนาราเลยในการหาเงินเพื่อที่จะใช้หนี้นะฮะแต่ว่าในอีกหนึ่งกรณีสมมุติว่าอ่ะถ้านาราเนี่ยหยุดการทำงานไม่รับงานเลยไม่เห็นทำงานมีวันหนึ่งก็คือไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่เที่ยวกลางคืนไม่เป็นผู้เป็นคนไม่ทำอะไรเลยอันนี้เนี่ยนะสังคมค่อยวิจารณ์สังคมค่อยกลับมาย้อนดูว่ากับการที่เขาพูดไว้ครั้งแรกตั้งแต่เขาออกมาใช้ชีวิตแบบอิสระเนี่ยเขาทำตามนั้นหรือเปล่านะฮะแต่ตอนนี้เนี่ยอย่าลืมนะทุกคนว่านาราเนี่ยยังทำงานอยู่ทุกวันนะตามที่เห็นตามโซเชียลตามที่เรารู้กันนะครับเบื้องหลังมีอีกหลายอย่างที่เราเนี่ยไม่รู้ว่านาราเนี่ยรับงานไปถึงไหนแล้วเดือนนี้เดือนหน้าเนี่ยว่าคิวงานของนาราเนี่ยเต็มไปถึงไหนแล้วอันนี้เนี่ยก็ต้องอ่ะรอดูนะฮะดังนั้นในการกินยำเนี่ยมันไม่ควรเป็นประเด็นที่จะเอามาวิจารณ์นารานะตรงนี้เนี่ยนะฮะก็อยากให้ชาวเน็ตที่เข้าไปคอมเมนต์ที่เข้าไปวิจารณ์เนี่ยแยกแยะกันนิดนึงนะครับคุณผู้ชมเพราะว่ามันคนละส่วนในเรื่องของการหาเงินใช้หนี้อันนั้นเนี่ยนาราเขาก็คงไม่ยอมที่จะกลับเข้าไปในจุดเดิมที่เขาไปมาแล้วนะเพราะว่าในนั้นเนี่ยไม่มีใครอยากจะเข้าไปแล้วก็มันเป็นสถานที่ที่ไม่มีความสุขไม่มีอิสรภาพเชื่อได้เลยว่าการทำงานของนาราในครั้งนี้เนี่ยก็น่าจะชดใช้หนี้หมดนะตามที่เขาพูดเอาไว้นั่นแหละนะอันนี้เนี่ยก็ต้องรอดูกันยาวๆนะส่วนอีกเรื่องนึงที่น่าจับตามองแล้วก็ที่หลายคนเนี่ยติดตามนาราอยู่นั่นก็คือเรื่องราวที่ทะเลาะกับรุ่นพี่ในวงการนั่นคือนัส นิสามณีเนี่ยอันนี้เนี่ยนาราเองก็ได้มีการไปออกรายการของนัส นิสามณีแล้วนะครับแล้วก็มีการ on air ไปแล้วกับเรื่องราวเช้านี้ทานข้าวที่บ้านนัส นิสามณีเนี่ยก็ได้มีการพูดคุยกันมันมีช่วงหนึ่งเนี่ยของรายการที่นัสนิสาเองก็ได้มีการพูดกับนาราเหมือนกันครับคุณผู้ชมบอกว่านาราเนี่ยเปลี่ยนไปเยอะแล้วก็โตขึ้นมากๆนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความคิดนะเรื่องของนิสัยอะไรต่างๆก็แล้วแต่เนี่ยแล้วก็ย้อนไปก่อนหน้านี้นัสนิสาเองก็บอกว่าก่อนหน้านี้ก่อนที่เราจะได้มานั่งคุยกันในเรื่องราวเช้านี้พูดอะไรไปเนี่ย นาราไม่เคยฟังเลยนะครับแล้วก็เหมือนจะฟังแต่ก็ไม่ฟังแต่ก็ไม่ทำตามให้คำแนะนำอะไรไปก็ไม่ทำตามนะมันก็เลยเป็นปัญหามาส่วนเรื่องราวของปัญหาที่นาราผิดใจกับนันนิสามณีเนี่ยนะนันนิสาไม่พูดนะฮะไม่ขอบอกนะฮะแม้กระทั่งคนในแก๊งเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเอแคร์มิกเฉลิมศรีนะครับตูนหรือใครก็แล้วแต่ไม่มีใครรู้นอกจากวิทูลผู้จัดการส่วนตัวของนันนิสามณีเท่านั้นนะอะไรที่เป็นความลับอยู่กับนันนิสามณีเนี่ยเจ้าตัวบอกเลยว่าก็คือความลับไม่มีใครรู้แน่นอนนะแล้วเรื่องนี้เนี่ยเจ้าตัวเองก็ไม่บอกนารานะว่าผิดใจเรื่องอะไรแล้วก็ไม่พอใจเรื่องไหนอะไรไงก็คือปล่อยให้มันติดค้างคาใจไปแล้วก็บอกว่าเรื่องราวที่ผ่านมาแล้วเนี่ยไม่อยากพูดซ้ำแล้วหลังจากนี้เนี่ยก็ขอให้นาราเนี่ยปฏิบัติตัวดีแล้วก็วางตัวใหม่ทำอะไรใหม่นะครับเป็นคนใหม่เพื่อที่สังคมจะได้กลับมายอมรับอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ให้โอกาสอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะฮะแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยก็มีอีกเรื่องนึงเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมที่นันนิสาเนี่ยพูดกับนาราในรายการเรื่องราวเช้านี้นี่แหละนะครับบอกว่าการให้งานนาราครั้งแรกที่ออกมาเนี่ยก็คือการขายลิปสติกของนันนิสามณีที่เจ้าตัวเนี่ยเป็น ซี อี โอ อยู่นะฮะนันนิสาบอกว่าคิดไม่ผิดเลยนะครับที่ให้งานกับนาราเพราะว่ามีหลายแบรนด์เนี่ยเข้ามาจ้างอีกเยอะแยะมากมายแต่ถ้าสมมติว่าการให้งานครั้งนี้กับนาราไปแล้วปุ๊บเนี่ยแล้วสมมติว่ากระแสกลับมามันไม่ดีเป็นภาพลบต่างๆเนี่ยมันก็กระทบกับแบรนด์ของเจ้าตัวอีกด้วยนะซึ่งอันนี้เนี่ยนันนิสาก็บอกว่าคิดไม่ผิดแล้วก็กระแสเนี่ยออกมาค่อนข้างดีเลยเพราะว่านาราเนี่ยวางตัวดีแล้วก็เปลี่ยนเป็นคนใหม่นั่นเองนะครับคุณผู้ชมดังนั้นย้อนกลับไปเรื่องของการกินยำนารานะครับคุณผู้ชมเรื่องนี้ไม่ควรมีใครที่จะมาด่ามานะแล้วก็ไม่ควรมีใครที่จะไปด่านาราว่าโอ้โหไม่มีตังค์แต่กินยำฉ่ำเลยมันเป็นเรื่องปกติของคนที่ทำงานแล้วก็ต้องกินข้าวกินอาหารเข้าไปเพื่อที่จะไปแปลงเปลี่ยนเป็นพลังงานแล้วก็ให้มีแรงทำงานต่อไปนั่นเองนะครับคุณผู้ชมอันนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องราวของนาราที่วันนี้เนี่ยถูกพูดถึงกันอย่างมากมายในโลกโซเชียลเลยนะครับแต่ตัวนาราเองเนี่ยแหมก็ไม่ได้อะไรกับชาวเน็ตนะคุณผู้ชมก็อธิบายไปก็คือเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยก็อย่างที่บอกไปว่าพี่เนี่ยชวนมาทานยำกินยำก็เลยอ่ะก็มากินไม่ได้อะไรมากเพราะว่ามันเป็นของที่อยากกินมานานแล้วอ่ะเรียกว่าเป็นอาหารอันโอชะนั่นแหละหลังจากที่ออกมานะคุณผู้ชมเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยก็ให้ความเป็นธรรมกับนารานิดนึงนะในเรื่องของการกินอะไรก็แล้วแต่นะถ้าเขายังทำงานอยู่เนี่ยก็ถือว่ายังโอเคนะครับคุณผู้ชม